สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามากางเต็นท์ที่ นวอุทยาน เขานางพันธุรัตน์นะครับ อยู่ที่ชามนะครับวันนี้เราก็ลงนี้ที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วจอดถึงแล้วมาถึงแล้วโอ้โหบรรยากาศ ต้องพูดถึงครับวันนี้เราเดินมากันครับ วันนี้เรามากันสี่คนครับ โอ้โห เพื่อนๆรวมเต็นท์เยอะมากครับตรงนี้ สุดยอดครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราลงอุปกรณ์กางเต็นท์แล้วเราจะมากางเต็นท์กันนะป้ายกันเรามาให้ทุกคนครับนี่ครับร้านกาแฟเปิดใหม่ เราแวะมาทานได้ครับ ก็ตอนเช้าแล้วครับ อืม ธุระ มีคนนั่ง โอ้โหกางเต็นท์แล้วอู้ มีคนเยอะมากครับ นี่ครับ คุยกับพี่คนนี้เต็นท์เนี่ยผมกางอยู่ก็ ยี่สิบปีแล้วโอ้โห เสร็จแล้ว <laughs> โอ้โหยี่สิบปี <laughs> ใช่ฮะ <laughs> โอ้โห <laughs> ครับ อืมครับ <laughs> เสร็จแล้วนี่ครับเต็นท์เขายี่สิบปีครับ เอ้า นั่งทำอะไรเนี่ย เฮ้ย นั่งทำอะไร
รอกางเต็นท์
รอกางเต็นท์แล้วมันไม่กางไงอะ
อย่าง
โอ้โหแล้วนอนห้ามาหัวข้างในเนี่ย <laughs> ถามว่าโอ้โห สุดยอดครับมีปิ้งย่างด้วย ไอ้ค่าเข้านี่เขาว่าไม่คิดแต่ว่า ก็แล้วแต่จะให้เจ้าหน้าที่มา เออบำรุงให้เจ้าหน้าที่มั้งเพราะเจ้าหน้าที่เขาเฝ้าจะตลอดไงเราก็ต้องมีให้
บำรุง
เราก็ต้องมีให้เขาสักเล็กสักน้อยนะนะแต่บรรยากาศดีนะ โอ้ โห ทีมขึ้นไปไอ้นั่นอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเดินขึ้นไป ลงมาแล้วมั้งนะ ให้ไปจุดธูปสิบหกดอกก่อนไหว้ ไอ้พระแม่อะไรนะเขานางไอ้นางพันธุรัตน์เขานี่โอ้โห บรรยากาศ work จริงๆคลิปนี้นานหน่อยแล้ววันเนี้ย อี พี นี้เพราะว่า อี พี แรกครับชื่อว่าเมียกับลูกได้มาด้วย
อื้อหื
ฮี
อ แต่ว่าอย่าลืมวันไหนลืมพกถุงอ้าวไม่ใช่
พกเคลิ้ม
พกพก ไม่ใช่ พกพกเมื่อตอนสมัยก่อนพกถุงตอนนี้พกพกหน้ากากแล้ว
ดูอุปกรณ์เราไปเรามาเริ่มกางเต็นท์กันดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากางเต็นท์นะคะ มาดูขึ้นมาดูกัน แม่ แล้วเรามากางเต็นท์ที่ไหนคะ
เขานางพันธุรัต
รอก่อนค่ะไม่ได้ยิน
ใช่ยัง น่าสดที่ ลา
จะลืมเพิก
แรก
ไม่ค่อยได้กลาง
อ่ะ หนึ่งสองสาม
This could be good for me.
เชื่อไม่ได้เอามาเลย
Lately I was feeling like I need a purpose.
อยู่นะโยน โยนโยนโยนก็ได้
เอาเหมือนกับอันนั้นไหม
When you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find?
นี่มันงอ
Is there a chance for me to learn your memories?
เสร็จหรือยัง
Will I slowly lose my mind?
อันนี้มันมัน
เราเรียบร้อยแล้วครับกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อือหือ บรรยากาศ work มาก โอ้กี่โมงละ อีกสิบห้านาทีหกโมง ว้าว อืมโอเค โอ้โห นี่ครับต้นไม้ครับ อืม โอเค อากาศรอบๆว้าว โอ้ ทีเมื่อกี้ขึ้นไป ไหว้มาจุดธูปกี่ดอก
หกดอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องขึ้นไปไหว้อีกนะ
ไม่รู้
อยู่อยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละเออ นี่เสบียงขนมปังไว้ตอนเช้านั่นน่ะ ไม่มีแล้วพิมพ์งั้นกาแฟเก็บเลย โอเค โหบรรยากาศ work มาก เดี๋ยวเรามาดูตอนคืนครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปเลยมาแล้วครับหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ <coughs> อืมบรรยากาศตอนคืนโคตรหนาว อ๋อ ถ่ายรูปบัตรประชาชนกันอยู่ อืม อืมครับ บรรยากาศโคตรชิลครับอืม บรรยากาศตอนคืน แสงดอกไม้อืม อืม สวยสุดงดงาม ว้าวอืม นี่ครับโฉมหน้าคนจะไม่เอาเสื้อกันหนาว
หนาวมาก
หนาว หนาวมาก
<laughs> เออมันบอกว่ากี่องศา เออ โอ้แล้วมาดูมาดูบรรยากาศตอนเช้ากันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนี่เต็นท์รอบๆเราโอเคอยู่บรรยากาศตอนคืนนี้ เพื่อนๆต้องแวะมากางครับ ค่าใช้จ่ายไม่เสียนะครับแต่ว่าเราก็มี ไงครับให้กับพนักงานมันก็ใส่ซองแล้วแต่จะจ่ายครับเอาง่ายๆแล้วแต่จะจ่ายค่ากางเต็นท์ ส่วนบรรยากาศนี่พื้นนุ่มมากครับพื้นหญ้านุ่มมากแล้วก็ยังไงถ่ายตอนเช้าให้ดูครับ พื้นหญ้านุ่ม ลานสวยโอเคครับบรรยากาศตอนคืนอยู่ริมหุบเขา โอเค บรรยากาศใช้ได้เลยครับ อืม เต็มสิบให้สิบเลยครับที่นี่ ว้าว งง งงอะไร ฮะ ก็นอนตรงนี้ดิเนี่ย เออเนี่ยหญ้านุ่มเนี่ยนอนเลยพอดีเลยเนี่ย นอนตรงนี้แหละ โอ้ยแต่หนาวจริงว่ะ
พักก่อน
พับเสื้อ โทรศัพท์ไม่เอา นี่อะไรเนี่ยอ๋อเอาแอลกอฮอล์มาด้วย
ไม่ใช่
เมานั่นแหละกินแล้วเมามันมีแอลกอฮอล์
ไม่รู้ว่ากินแล้วเมาหรือว่ากินแล้ว
คืนนี้เราก็ นอนกันแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็เราจะตื่นมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูครับ ว่า บรรยากาศตอนเช้าเรา กางกันขนาดไหน โอเคครับเงียบสงัดไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจอยู่ตลอด โอ้ ไม้ นี่ครับเขาไฟมีการรักษาความปลอดภัยครับโอเคอยู่ แล้วก็ต้องมีเงินใส่ซองให้กับเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่เราจะให้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ วันนี้เราก็โอเคครับคืนนี้ก็ นอนก่อนหนาวมาก อากาศโคตรฟินเลยครับแล้ววันนี้เช้าเราจะมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ครับบรรยากาศเช้า โอ้ย อืมนี่ครับหลอดไฟสั่งมาจากลาซาด้าอยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกัน ก็โฟ ตื่นยัง อืม จอดโอ้ย สุดจัดความหนาว อืม อืม จัด ก็โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพพื้นที่เขานางพันธุรัตน์นี่ครับ อืม เต็นท์เราอยู่นี่โน่น หอยเล็บ <laughs> ดูครับพา พา พามากางเต็นท์บ้านนอกจริงๆ โอ้โหไม่เคยไม่เคยสัมผัสอากาศหนาวบ้านนอกมาก
อากาศเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
มัน ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
โอ้
Impression that I
โอเค
scratch your surface.
โอ้ย ไปเดี๋ยวมาต้มกาแฟกินกัน เอาเราก็ได้ต้มกาแฟแล้วนะครับรอกาแฟเดือด โห ทั้งลมและความหนาวมาแล้วไฟเรา อืมโอ้ย ความหอมมากแล้วครับตอนนี้ สุดจัดประหลัดบอกครับ อืม อืมอืม อืม ชิม อืม สอง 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 กับคนแก่โอเคครับคลิปนี้เขานางพันธุรัตน์ กางเต็นท์ นี่ครับ ต้องระวังนะครับ โปรดอย่าให้อาหารลิงนะครับ ลิงเป็นนิสัยเสียครับ ลิงออกมาแล้วคุณขับต้องระวัง ระวังเลย อืมถ้ามีเสียงเข้ามาถ่าย ทักทายในสัญญา โอ้โห ไปครับสรุปโดยรวมโอเค กลับ เก็บเต็นท์กลับบ้าน เพื่อนๆลองแวะมาครับ ลานกลางเต็นท์เขานางพันธุรัตน์ นี่เต็นท์เรา กรอบด้วย เขาแล้วล้อมอยู่โดยรอบครับโอ้โหสวยงามเลยที่ตรงนี้ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยบายบาย